อ่าอยู่กับช่องพังน้องครับผม
นี่น่ะ เราจะสีแล้วเราออกเผือกอะไร
สิบสิบหกปีครับ
โอ้
ครับอยู่กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับผม นี่ตัวเล็กสองเชือกกำลังเล่นกันอยู่ครับ เลยครับ <laughs> นี่ครับดูครับ ความน่ารักครับดูครับ นี่ครับ ชนแล้วชนกันแล้วตึง ตัวนี้เป็นพี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้ อันนี้น้องนี่น้องนี้เป็นตัวเมีย อ้วนจะมั่มเลยครับ
บ่กล้าบ่กล้ายันแม่แล้วหวง
ครับ
เออยันแม่แล้วหวง
อ้วนจะมั่มเลย แม่ชื่อยังโอ้แม่ชื่อน้องเมย์
เออเพื่อนเพื่อนเพื่อนเบิ่งแม่
นี่ครับแม่ชื่อน้องเมย์
น้ำนมแม่แล้วก็สิหวานเนาะ
ครับอ้วนดีเนาะอุ้ยอ้วน
แม่เว้ยเป็นตาสั่งเบิ่งหนังเบิ่งเนื้อแล้วแม่มาเล่นกับไอ้เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะหยอกกันกับไอ้เพื่อนน่ะ
พุ่น โอ้ยอ้วนแห้ง
เออ เออเพิ่นเล่น เล่นกับไอ้
โอ้อ้วนอีหลีเนาะสร้างแม่สร้างตัวนี้มันจะได้อ้วนครับ
เออ จะเบิ่งจะเบิ่งโลดเบิ่งเนื้อเบิ่งหนังเพิ่นพุ่น
อ้วน น่าฮักอีหลีเด้พุ่น
อืม
เป็นตาฮักแห้ง พุ่นพุ่น แลนไปไสบ่พุ่น
หนังอันนั้นกาท้องด้วยกันเดียวนั่น นึกว่าท้อง
บ่ท้องครับ
อ๋อตัวนี้บ่ท้อง เมื่อละจักเที่ยวหน้าจะไปหาเที่ยวหยาไม่เพิ่น อ๋อ
นี่ครับดูครับดูเลยว่าตึ้ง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 มาแล้ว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 
เราขอซื้อว่าเศร้าจักเที่ยว เออ เพื่อนน่ะเออ
เป็นตาเป็นตาฮักอีหลีโอ้ย
เออเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเราอยากเล่นเล่นน้ำไอ้ายนี่มาลูกมา
แข็ง
เล่นน้ำไอ้ายนี่เร็วๆเล่นน้ำไอ้ายนี่เร็ว มาเล่นน้ำไอ้ายเร็วอาจารย์ตั้งตั้งตั้งเพื่อนน่ะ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 ไอ้ยะไอ้ยะน่ะไอ้น่ะ
พุ่นพุ่นพุ่น <laughs>
เล่นน้ำยายเลยลูกเร็วเร็วเร็ว shake hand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  เก๋อ come on shake hand เก๋ออันน่ะโอ้ยน่ะเอาเล่นอยู่เล่นอยู่พี่พอเล่นอยู่ครับเล่นน้ำกันเล่นน้ำกันเออดะเออดะเออดะ เออน่ะ รุ่นน่ะ ตามภาษาเราเนาะ
เบื้อนี้ก็ใส่แล้วไงฮอดนี่
เมื่อไหร่ฮะ
ได้จักเดือนแล้วตัวนี้ สามเดือนแล้วเนาะฮอดบ่ฮะ ตั้งแต่มันอ้วนทักอ้วนแน่เด้อโอ้ย พุ่นพุ่นพุ่นไปดุดแม่แล้วพุ่นพุ่น พุ่น
หอมหอมหอมยายเร็วหอมหอมเอากอดกอดกอดยายกอดยายเออกอดจะดึงแว่นอ่าเอากอดกอดกอด
พุ่น พุ่น
กอดกอดกอด โอ้ยบอกกูหาย
นี่ครับน้องเมย์นะครับช้างของนาเมย์ครับ น้องเมย์
ไอ้เพิ่นตั้งซื้อลูกเพิ่นก็ได้ล่ะ
จักซื้อไปบ่ฮู้คือกัน
เออซื้อลูกอีแม่แต่หูจักได้แม่
ครับฮู้ ฮู้จักแต่แม่แต่ลูกยังบ่ฮู้จัก
อ๋อ
รู้ชื่อแต่แม่นะครับแต่ลูกไม่ได้รู้จัก
ละเออเอาออกกำลังกายลูกละ
นู่นครับน้อง
เอาขอดง่ายๆเด้อมาแรงเด้อขอดเด้อลูกเด้อมาแรง ได้บ่ได้ยายที่ไปหาซื้อปีกล้วยซื้อนั่นมาให้
โอ้ยหลักยาวบอกบอก
เออ แล้วก็คอยย่างนั่นแหละ
บอก
อ่า
ก็ขี้แหละ น้ำก็ขี้แหละ
ออกกำลังกายไปแล้วสิได้กอดง่ายๆกูน่ะนุ่มเล่าแหม่ตึงคาตึงแม่ได้อเดี๋ยวนี้
นี่ครับ น้องเมย์แม่ชื่อน้องเมย์นะครับแต่ลูกผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ รู้แต่ว่าแม่ชื่อน้องเมย์ครับผม
นี่บ่น่ะ
เป็นช้างของน้าเมย์
นุ่มเล่าตึงคาตึงแม่เนาะ
อายุประมาณสามเดือนครับนี่ครับ อายุสามเดือนแต่อ้วนมากเลยครับ เล่นโอ้ดูกินนมกินนมแล้วกินนมแล้ว
เออ
กินนมแล้วกินนมแล้วหิวนมแล้วสัมพ่อแต่อ้วนดอกสร้างนี่กินนมดี
บ่ว่าก็สร้างแล้วจะบ่ก็เบิ่งเต้านุ่มแล้วแน่
โอ้เลี้ยงลูกดีน้ำเนาะ
อ่า นั่นเราก็หักเด็กน้อยพร้อมแล้วเบิ่งไปหยัง
เออหัก หักหมดเลยพุ่น
เออ เรากอดปากลาไปเล่นน้ำน้อง
พุ่น เล่นน้ำนองเซ้ยเลยพุ่น เป็นตาหักแห้งเล่นกันสองคนเขาพุ่น
เออ เออเออหากันเลย
เล่นกับน้องอีกโอ้ ตัวใหญ่เขาก็หูหูเล่นน้ำนองน้ำเด้พุ่น
โอ้แล้วบักผู้ให้เฮา เล่นยาความไปได้เพื่อนก็ได้เอากอดข้อย่ายกอดข้อย่ายกอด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 เออกอดกอด กอดเร็วๆกอด
<laughs>
บ่ให้นวดได้ให้กอด นั่นอันนั่นดึงผม <laughs> ดึงผมไอ้บ่แม่นผมยาวแล้วยายไปตัดออกแล้ว <laughs> โอ้ยลูกรอลูกรอของยาย สมบูรณ์เลยอย่าน้อยใจได้อเลย <laughs> เล่นน้ำน้องห้ามน้อยใจได้อลูกละ
นี่ครับ
โอ้
ความน่ารักของลูกสาวของแม่เมย์ครับ นี่
พ่นหนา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 ว่าไปหยังเด่นก็อายเอิ้งเด้อเอิ้งเด้อ
ดูครับ เบิ่งเล่นกันสองคนเบิ่งว่าพุ่น้
เออเอ ยเพิ่นล่ะ
พุ่นก็หยอกน้องเก่งน้ำพุ่น
เออ
หยอก
เอาน้องออกน้องก็เป็นมึงแน่เฮ้ย
หูจักหยอกน้องอีกเด้พุ่น
เออ
พุ่น กัดมือน้องแล้ว
ความหักอ่ะจะเห็นน้องแห้งเด้อลูกหลานหักกันเด้อให้อยู่น้ำกันหักกันลูกอือเด้อครับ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 
นี่ครับแม่เขาก็เลี้ยงลูกดีนี่
อืม
เบิ่งว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์นะพุ่น
เอาบ่ว่าก็สร้างแล้วเบิ่งทาเราโยกแน่
โอ้แม่นครับอ้วน
อ่า
น้ำนมหลายน้ำลูกอ้วนไว้
ทาเราโยก สร้างถอยหลังกับเราโยก
พุ่นไปดุดหาพี่แหละพุ่นพุ่น
เอาขาไปโอ้ยเต็งขาน้องพี่พ่อกูเต็งขาน้องลูก
เอ้ย
น้องพี่เจ็บโอ้บอบอบอยายบอกแห้งซื้อลูกยายบ่ได้ให้ ยายบ่ได้ให้ยายบอกแห้งพี่พ่อยายบอกแห้งทำแห้ง ยายบอกเสียงดัง ยายบ่ได้ให้บักหลา เออ เออน่าแจวคนเต็มปากเลยเจออันน่ะ แจวคนเต็มปากแล้วคุณคนโซ่เอ้ยโซ่เอ้ยยิ้มหวานไอ้นั่นแน่ ยิ้มหวานหวานยิ้มล่อล่อ ถ้ากันออกไปใส่พระเอาย่างออกกำลังกายกันสิ
เลิกงานแล้วครับนะ
โอ้
เลิกงานแล้วว่าพุ่น โอ้เบิ่งอ่ะโอ้
อันนั้นอันนั้นอันนั้นจะขึ้นน้องลูกการน้องเจ็บ น้องเจ็บลูกจะขึ้นน้อง
เมื่อว่าขึ้นน้องแล้วพุ่นน้องเขาก็ให้ขึ้นเด้พุ่น
โอ้โอ้โอ้น้องก็ได้
น้องก็ให้ขึ้นพุ่นเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยอีแม่กู
น้องก็ให้ให้พี่ขึ้น
โอ้ ย
พุ่น
โอ้ยอันผู้นั้นก็บ่ย่านเจ็บจังเม็ดโอ้
พุ่น บ่ผู้นั้นแข็งแรงบ่ย่านเจ็บดอก
เอออันเจ้าช่องแก้วตาเจ้าเห็นแก้วตาบ่
ครับ
มันก็ขึ้นกับกับอายมันเนาะกับนพรัตน์เนาะ
ครับ ครับ
เฮ้ย
เบิ่งว่าพุ่น
มันคือกันแก้วตาน่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเล่นกันเบิ่งพุ่น
เออ พ่อกันเลย
เออเล่นกันแห้งอีหลีเขาสองคนพุ่น
เออเออน่ะ แม่น่ะแล้วมันขึ้นน้องบ่เป็นหยัง
พุ่น พุ่นโอ้
พุ่นน่ะโอ้ยมันพอพันสั่นดีคักเนาะ
โอ้พอพันเลยนี่พอพันเลย
เออพุ่นน่ะขึ้นน้องอ่ะ
สิเป็น หายใหญ่ก่อนลูกหายใหญ่ก่อน
โอ้ ยอีพอโอ้ยน้องก็ได้
นอนกับนอนแหละพุ่น
เออ น้องก็บ่ฮู้หยัง
ปาด เป็นแต่น้อยได้นี่ลูกชายพ่อเบิดนี่เป็นแต่น้อยเลย
<laughs> คันลูกก็ดังแต่ได้แล้วน่ะพอพันน่ะ
ครับ ครับ
เบ้ย
นี่ครับ
บอกกันล่ะเรือมาจะเบิ่งบักบัวบานนั่นไปหาปีผู้นั้นปีผู้นี้มันบ่ได้ย่านไปบักบัวบานนั่น
ครับ
พอกับลูกพอเบิดนี่บ่แม่นบ่
ครับแม่นครับผม
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยงอเงือเงือ
นะครับครอบครัวของน้องเมย์ครับ
เออ บ่ได้บ่บ่ได้บ่ได้นาดองอ่ะเออเอาอีลาก็ให้อ้ายคุ้ม
ปุ่น เอา เอา
อีลาก็ได้เออเอ้ยอย่าเฮ็ดน้องแห้งลูกค่อยๆค่อยๆอีพอ
เอา
ค่อยๆค่อยๆลูก เออดาวเออดาวเออดาวแม่หามไปเห็นว่านั่นแม่หามไปเห็นว่านั่นน่ะแม่เขาหามไปเห็นว่าอันน่ะให้น้องเล่นน้ำลูก
พูดแล้ว
เล่นน้ำกันเล่นน้ำกันจะคุ้มน้องคักหลายอีพอ
พูดแล้ว เออมันเก่งอีหลีเด้ตัวนี้เก่งแห้งอีหลี เออแข็งแรง
มื่น มื่นได้พอเนาะ
แข็งแรงทั้งสองตัวเลยไหม
เออ มื่นได้พอ
เบิ่งว่าพุ่น
ลูกพอเบิร์ดจะย่างมาหรือเปล่า เพื่ออ่ะเพื่ออ่ะ
พุ่นพุ่น
เพื่ออ่ะ
พุ่น
เฮ้ย ฮะน่ะอีกสองเดือนผ่านมาคือพ่อขามไปหาน้องสิ ฮะ
<laughs>
เอออีกสองเดือนของนาขามไปหาน้องด้วยแน่เนี่ย
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจที่
เออมันมันมันตามภาษามันน่ะ อ่า
ที่ให้กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่เป็นกำลังใจให้ลุงกงสุลป้าติ๊ก ซีโดดาวซีโดน้อยนะครับ แล้วก็น้องใหม่แฟมิลี่นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็
เพื่อด่าพูดนะพูดโอ๊ย
ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์วันนี้ก็พามาดูตัวเล็กจอมซนทั้งสองเชือกครับผมเล่นกัน
น้องก็ว่าย่านเจ็บเนาะน้องก็มักเล่นเนาะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับผม
เอออายเฮ็ดแห้งไปได้ก็ว่าย่านแหม่
นี่ครับ
โอ้
ความน่ารักของช้าง
ยน่ะ
เล่นกันครับ น้องกับพี่เขาเล่น
บักหลาจะเฮ็ดจะเฮ็ดน้องแห้งเลยเด้อค่ะ
นี่ก็แม่น้องเมย์ครับ ชื่อน้องเมย์คุณแม่ชื่อเมย์ เจ้าของก็ชื่อเมย์
อ้ายบ่เล่นเพิ่นก็มาดึงอ้ายไปเล่นมาเสียง
นะครับ นะครับดูครับ ความน่ารักวิ่งมาแล้วนู่น
อ่าน่ะเออน่ะเอ้ย
ขอบคุณมากๆนะครับ
เพิ่นอ่ะเอ้ยเด้อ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 
สวัสดีครับ
อันเด้อ